Audio Jungle.
คะสำหรับความรู้สึกแรกนะคะ ที่ได้ทำงานกับครูมารีนะคะครูมารีเป็นคนที่ทำงานด้วยความขยันนะคะ ทุ่มเทกับการทำงานอย่างเต็มที่นะคะ และก็ในการเกษียณอายุราชการของครูมารีในครั้งนี้นะคะ ก็ขอให้ครูมารีมีความสุขมากๆนะคะ สุขภาพแข็งแรงแล้วก็อยู่บ้านอย่างมีความสุขนะคะ ไว้เรามีโอกาสเราค่อยมาเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบายค่ะ
สำหรับความรู้สึกที่มีต่อครูมาลีนะครับครูมาลีครับเป็นพี่และก็เป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีนะครับสำหรับผมมากเลยนะครับ ทุกๆวันนะครับ ผมอาจจะเห็นครูมาลีนั่งอยู่ที่ชั้นสี่คอยทำงานเอกสาร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปอพใบทะเบียนจบนะครับ หรือแม้กระทั่งการเตรียมการสอน การสอนสั่งต่างๆนะครับ เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับน้องๆ เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผมนะครับ ตลอด เจ็ดแปด ปีมานี้ที่ผมได้บรรจุอยู่ที่นี่นะครับ ผมก็ได้รับความช่วยเหลือจากคุณครูมาลีเสมอมานะครับ ในวันนี้นะครับก็เป็นวันที่คุณครูจักรสิทธิ์นะครับ ได้ไป อยู่ที่บ้านแล้วนะครับ ผมก็ขอให้คุณครูมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ ไม่เจ็บไม่ป่วยนะครับ ได้ใช้ชีวิตอยู่กับคนที่เรารักอยู่กับครอบครัวของเรา หากวันใดที่คุณครูนะครับ คิดถึงพวกเรานะครับ อยากจะเข้ามาหาพวกเรานะครับ พวกผมก็ยังคงอยู่ที่นี่เหมือนเดิมครับ ขอบคุณมารีนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะสำหรับคุณครูมาลีพลอยทับทิมนะคะ คุณครูมาลีเป็นคุณครูที่น่ารักมากค่ะ อัธยาศัยดี เป็นคนที่น่ารัก เป็นที่รักๆของน้องๆทุกคนนะคะ คุณครูมาลี จากที่เคยได้ประจำชั้นร่วมกัน คุณครูมาลีก็เป็นคนที่ชอบบุกเบิก ชอบแบบไปลุยเต็มที่ค่ะ แม้กระทั่งไปเยี่ยมนักเรียนนะคะ บ้านนักเรียนก็ไปครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทุกหลังไม่ว่าจะไกลขนาดไหนขนาดถึงบางสะพานน้อย ทองอิน ขึ้นเขาลงห้วยไปกันหมด นะคะ พอไปถึงก็ไปเยี่ยมบ้านนักเรียนก็นักเรียนก็น่าสงสาร คุณครูก็คุณครูมาลีก็ใจดีอีก มีการบริจาคผ้าห่มบริจาคหม้อหุงข้าวให้นักเรียนนะคะ เป็นจิตใจดีเป็นผู้ที่น่ารักนะคะ จากที่ร่วมงานมา คุณครูมาลีก็เป็นบุคคลที่น่านับถือ แล้วก็เป็นที่รักของน้องๆนะคะ หลังจากนี้คุณครูมาลีจะเกษียณแล้วก็ขอให้คุณครูมาลีนะคะ มีความสุข ในการ เกษียณในครั้งนี้ ขอให้มีความสุขมีความเจริญและขอให้อ่าเป็นผู้ดูแลครอบครัวนะคะ แล้วก็ อ่า มีความสุขมากๆในวัยเกษียณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณครูมาลีก็คือคุณครูที่มีแต่ใบหน้าที่ยิ้มแย้มตลอดเวลา เป็นคุณครูใจดี สมถะ แล้วก็คอยดูแลเด็กๆ คุณครูจะคอยดูแลเด็กๆ ไม่ว่าหากว่าคุณครูท่านไหนไม่มาโรงเรียน คุณครูจะบอกว่าเข้ามาเรียนเลยค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะสอนเอง สามารถสอนสองห้องพร้อมกันได้ด้วย แล้วคุณครูก็เป็นผู้ที่เสียสละทุ่มเททั้งในงานพิเศษ แล้วก็งานที่ดูแลนักเรียน ในส่วนของงานพิเศษนั้น คุณครูจะเดินตามเด็กนักเรียนที่ติดศูนย์รมสเพื่อแก้ให้เสร็จเพื่อให้นักเรียนได้วุฒิการศึกษาไป หอบวุฒิเอ่อหอบเอกสาร แก้ศูนย์แก้รอ เพื่อให้นักเรียนเนี่ยได้มีผลการเรียนได้มีวุฒิไปศึกษาต่อค่ะ คุณครูคือผู้เสียสละแล้วก็เป็นแบบอย่างของความสมถะและความใจดีมีเมตตาค่ะ
คุณครูมาลีพลอยทับทิมครับ ผม รู้สึกยินดีครับที่คุณครูจะได้ พักผ่อนในวัยเกษียณ ก็ขอให้คุณครู มีความสุข นะครับ หลังจากนี้ ได้เวลาพักผ่อนแล้ว คุณครูมาลีเป็นคุณครูที่ อบรมสั่งสอนเด็ก แล้วก็ตั้งใจมีความตั้งใจมากๆ โดยเฉพาะในวิชาคณิต คุณครูสอนต้องการให้เด็กได้ แต่บางครั้งเด็ก ไม่ได้คิดแบบนั้น ผมก็เห็นหลายครั้ง นะที่เด็กๆ แล้วก็กับคุณครูมาลี มีปัญหา ผมก็ให้ แรงใจช่วยครูมาโดยตลอดว่าคุณครูมีความตั้งใจสูง และสุดท้ายนี้นะครับ ผมก็ไม่มีอะไรมาก นะครับ ก็ขอให้ครูมาลี นะครับ ได้พักผ่อนหลังจากที่เกษียณแล้วก็มีอายุ ที่ มีความสุขตลอดไปขอบคุณครับ
จากวันวานที่ภาคเพียรสู่วันเกษียณที่ภาคภูมิ ยินดีกับครูมาลีด้วยนะคะ ตลอดระยะเวลา สาม เดือนที่หนูได้เจอคุณครู สัมผัสได้ถึงความน่ารักและความใจดีของคุณครู หลังจากนี้ขอให้คุณครูมีความสุขมากๆนะคะ ดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมก็ อ่าเป็นลูกศิษย์ของครูมาลีหนึ่งคนนะครับ ที่ อ่าท่านได้สั่งสอนมาตั้งแต่ชั้นม หนึ่ง ตอนนี้ผมก็ อายุ ยี่สิบแปด แล้วก็ประมาณ สิบเจ็ด ปีได้แล้วครับ ที่ได้เรียนกับครู ผมก็ขอขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่ครูได้มอบให้นะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะคุณครูมาลี ถ้าพูดถึงความประทับใจนะคะที่มีต่อครูมาลีก็ น่าจะเป็นวันที่หนูนั่งรถปิกอัพไปกับครูมาลีแล้วหนูก็พูดตั้งแต่บางสะพานถึงเพชรบุรีค่ะแล้วก็ทำให้รู้วันนั้นนี่แหละว่าจริงๆแล้วครูมาลีไม่ได้ดุเหมือนตอนที่อยู่ที่โรงเรียนแต่ครูมาลีเป็นคนที่แบบน่ารักใจดีแล้วก็เป็นพี่สาวที่แสนดีของทุกๆคนแล้วก็เป็นเหมือนแม่คนหนึ่งแล้วก็ถ้ามีบางสิ่งที่อยากจะบอกครูมาลีก็คือขอขอบพระคุณที่ชีวิตนี้เกิดมามีครูมาลีเป็นคุณครูค่ะแล้วก็มีคุณครูมาลีเป็นแม่ของเพื่อนที่น่ารักมากๆแล้วก็คอยให้ความช่วยเหลือสนับสนุนหนูมาตลอดหนูมีทุกวันนี้ได้เพราะส่วนหนึ่งครูมาลีเป็นครูมาลีและครอบครัวครูมาลีเป็นผู้ผลักดันค่ะแล้วก็ในการเกเอ่อเมื่อถึงวาระที่ครูมาลีต้องเกษียณนะคะก็ขอให้ครูมาลีนะคะมีความสุขกับเอ่อที่แก่งกระจานนะคะที่เพชรบุรีแล้วก็อย่าลืมกลับมาเยี่ยมพวกเราชาวบางสะพานธนาคารออมสินบ้างนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะครูมาลีตั้งแต่วันแรกที่หนูเจอครูนะคะครูเป็นคนที่สอนหนูทุกเรื่องแต่ครูก็จะบอกว่าเฮ้ยอันเนี้ยครูรู้อันนี้ครูไม่รู้นะคะสิ่งที่หนูรู้สึกว่าเป็นเป็นพี่คนคนเดียวของหนูเพราะนอกนั้นที่หนูเจอเจอมาหนูเจอแต่น้องๆหมดเลยอะแล้วหนูรู้สึกว่าแล้วเวลาหนูทานอะไรนะคะมีอะไรอย่างเช่นพวกธัญพืชพี่เป็นครูคนเดียวที่ทานกับหนูได้หนูประทับใจหนูทำอะไรพี่กินหมดเลยอะหนูรู้สึกเลยว่าเฮ้ยฉันเจอคนที่ใช่ แต่พอมาถึงวันเนี้ยหนูขออวยพรให้พี่นะคะพี่มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วก็แวะมาหาหนูหนูจะทำธัญพืชให้พี่ทานบ่อยๆนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสำหรับหนูนะคะครูมาลีก็คือครูคณิตศาสตร์ตัวจริงทำทุกอย่างอยู่บนความถูกต้องและเป็นต้นแบบของครูที่ดีสำหรับหนูค่ะและหนูเชื่อว่าการที่ครูมาลีเกษียณไปแล้วนั้นความเป็นครูก็จะยังอยู่กับครูมาลีตลอดไปค่ะขอบคุณนะคะที่เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับหนูแล้วเจอกันที่เวียงคอยนะคะ
สวัสดีค่ะครูมาลีหนูก็เคยเรียนกับครูมาลีตอนมหนึ่งค่ะตอนนั้นครูมาลีสอนวิชาวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ตอนนั้นครูมาลีใจดีมากๆเลยค่ะและในตอนนี้หนูก็ได้มาทำงานร่วมกับครูมาลีครูมาลีก็ยังคงใจดีเหมือนเดิมและคอยเอาใจใส่คนรอบข้างอยู่เสมอสุดท้ายหนูก็ขอให้ครูมาลีมีความสุขมากๆแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยนะคะค่ะ
สวัสดีค่ะครูมาลีหนูดรีมนะคะหนูขออวยพรให้คุณครูนะคะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะแล้วก็เอ่อใช้ชีวิตหลังเกษียณอย่างมีความสุขนะคะแล้วก็ขอให้ถูกหวยทุกงวดไปเลยค่ะ
สำหรับคุณครูมาลีนะคะ คุณครูเป็นแบบอย่างที่ดีมากๆนะคะทั้งด้านการสอนและระเบียบวินัยนะคะ หนูมีโอกาสได้ทำงานวัดผลกับครูนะคะ เลยได้รู้จักคุณครูมากขึ้น คุณครูเป็นผู้ใหญ่ใจดีน่ารักอบอุ่นนะคะ คอยให้คำปรึกษารวมไปถึงการให้กำลังใจในหลายๆเรื่องนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอให้ครูมีความสุขมากๆหลังเกษียณนะคะ
ครับ ก็หลังจากที่ผมได้บรรจุมาตอนนี้ก็ประมาณสองเดือนหน่อยๆนะครับก็จะได้พบปะกับครูมาลีอยู่เรื่อยๆซึ่งครูมาลีเนี่ยก็จะคอยให้ความช่วยเหลือครับทั้งในเรื่องของการให้คำแนะนำเรื่องของการจัดการชั้นเรียนครับหรือว่าการแก้ปัญหานักเรียนต่างๆผมก็จะได้ลองเอานำไปใช้ก็พบว่าค่อนข้างได้ผลพอสมควร ขึ้นอยู่กับบริบทของนักเรียนด้วย ก็ ครูมาลีก็เป็นคนใจดีคอยช่วยเหลือตลอดครับ แล้วก็สุดท้ายนี้ หลังจากครูมาลีเกษียณไปก็ขอให้ครูมาลีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเหมือนเดิมไปเรื่อยๆ มีความสุขมากๆยิ่งขึ้นไปครับ ครับ
ความรู้สึกที่มีต่อครูมาลีนะคะครูมาลีก็คือเป็นครูที่มีจิตวิญญาณของความเป็นครูอย่างดีมากเลยค่ะอบรมสั่งสอนเด็กได้ดีมาก แล้วก็คือการที่ได้สัมผัสครูมาลีก็คือทำให้ได้เรียนรู้วิธีการอยู่กับคนอยู่ให้เป็นและอดทนให้นานรู้จักอดทนอดกลั้นเวลาที่การทำงานด้วยจิตวิญญาณของความเป็นครูค่ะ
สวัสดีค่ะครูมาลีคะก็ขอให้ครูมาลีมีความสุขมากๆในวัยเกษียณนะคะสำหรับหนูก็ไม่มีอะไรมากเพราะหนูเพิ่งกลับมาแต่ก็รู้ว่าครูมาลีเป็นครูที่ใจดีมากๆแล้วก็ทำอะไรก็มักจะมีเหตุผลเสมอนะคะหลังจากที่ฟังได้ยินครูมาลีสอนอะไรแบบนี้นะคะก็ขอให้ครูมาลีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะแล้วก็ มีความสุขมากๆนะคะ enjoy กับวัยเกษียณนะคะสวัสดีค่ะ
ครับอ่า วันนี้ก็ได้มีโอกาส มาพูดถึงครูหมูนะครับ ก็ประสบการณ์ก็อาจจะไม่ค่อยได้ได้ผูกพันอะไรมาก แต่ก็รู้สึกถึงความใจดีของครูนะครับ ก็ครูคงจะผ่านอะไรมาเยอะ ก็ถึงเวลาที่ครูต้องพักผ่อนร่างกาย แล้วก็ใช้เวลาอยู่กับตัวเองให้มากขึ้นครูจะได้สบายครับ ก็ขอให้ครูมีชีวิตที่มีความสุขหลังเกษียณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมน้องนัทนะฮะ ประสบการณ์แรกเลยที่ภาพจำเลยที่รู้จักครูมาลีครั้งแรก ต้องขอขอบคุณบัตรข้าราชการที่ทำให้ เป็นอัตราจ้างนะฮะต้องการบัตรสัญญาวันนั้น ผมมาแล้วปรากฏว่าไม่มี ครูท่านไหนมีใบ มีบัตรวิชาชีพก็เลยขอขอครูมาลีครูมาลี วิ่งกลับไปบ้าน รอบหนึ่งเพื่อไปเอาบัตรมาให้ผมเพื่อทำสัญญาต่อสัญญาก็ขอบคุณมากจริงๆครับ ก็ตอนนี้ก็ ขอให้คุณมาลีมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ อ่าแล้วร่ำรวยๆถูกหวยอะขอให้ถูกหวยแต่อย่าลืมอย่าลืมมาแบ่งกันด้วยนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะคุณครูมาลีขอบคุณคุณครูที่ให้ความรู้และให้ความรักนะคะ เกษียณแล้วขอให้คุณครูพักผ่อนให้มีความสุขและสุขภาพแข็งแรงเที่ยวให้สนุกนะคะ
สวัสดีค่ะครูมาลี รถยินดีมากเลยค่ะที่ได้ร่วมงานกับครูครูเป็นคนที่ใจดีแล้วก็ดูแลเด็กอย่างดีมากครูไม่เคยทิ้งเด็ก แต่เมื่อไหร่ที่แบบมีเด็กว่างครูก็จะเข้าไปดูเข้าไปสอน แล้วก็คอยติดตามการแก้ศูนย์รมสของเด็กอันนี้คือประทับใจมากเลยค่ะที่ครูเป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันให้เด็กนักเรียน อ่าจบมสามนะคะ สำหรับ ที่ครูจะเกษียณนะคะโรสก็ ขอให้ครูมีความสุขกายสุขใจและก็สุขในทรัพย์หมายถึงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง และก็ มีความสุขในการทำสิ่งต่างๆที่ครูอยากทำและก็สุดท้ายสุขสุขในทรัพย์คือมีทรัพย์สมบัติใช้เงินอย่าง ไม่ขาดมือและอยากซื้ออะไรอยากทำอะไรก็ขอให้ครูสมหวังตลอดไปค่ะ
ความรู้สึกที่มีต่อครูมาลีนะคะครูมาลีเป็นคนใจเย็นค่ะ เป็นคนจิตใจดี อยู่ด้วยแล้วอบอุ่นค่ะครูมาลีชอบให้คำแนะนำน้องๆค่ะ รู้สึกใจหายมากๆเลยค่ะ แต่ยังไงก็ขอให้ครูมาลีนะคะ ชีวิตหลังวัยเกษียณเนี่ยค่ะ มีความสุขอย่างเต็มที่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะรักครูมาลีนะคะ
สวัสดีครับ ในฐานะที่ผมเคยเป็นลูกศิษย์ของครูมาลีครับ รู้สึกดีใจเป็นอย่างมากครับ ที่เคยได้เรียนกับคุณครูมาลีมาก่อน คุณครูมาลีเป็นคนที่มีเมตตาต่อนักเรียนมากครับ เวลานักเรียนขาดเหลืออะไรก็จะช่วยเหลือนักเรียนมาตลอดนะครับ สุดท้ายนี้ก็อยากจะขอบคุณครูมาลีนะครับ ที่ได้สั่งสอนศิษย์มา แล้วก็ขออวยพรให้กับคุณครูมาลีครับ มีความสุขและก็สุขภาพร่างกาย
ส่วนคุณครูมาลีนะคะ ครั้งแรกที่ได้เจอครูมาลีก็เป็นช่วงสังเกตสองค่ะ จากจากที่ได้เห็นก็เพราะว่าครูมาลีเป็นคนที่อบอุ่นใจดี แล้วก็มีเมตตาต่อเด็กด้วยนะคะ เป็นคนที่สอนเข้าใจแล้วก็เป็นที่รักของคุณครูทุกท่านเลยค่ะ หลังเกษียณนี้ก็ขอให้ครูมาลีมีความสุข แล้วก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
สวัสดีครับครูมาลีก็หนึ่งเทอมที่ได้รู้จักครูก็ รู้สึกถึงแบบความรักเด็กของครูแล้วก็วันนั้นผมขอบคุณมากเลยสำหรับข้าวหนึ่งมื้อที่ครูเลี้ยงผมที่ร้านข้าวตรงหน้าปากซอยตรงนั้นก็ขอบคุณมากครับไม่เคยลืมแล้วมีความสุขมากๆนะครับครูสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะครูมาลีระยะเวลาที่ได้อยู่กับครูมาลีมานะคะครูมาลีเป็นคนที่น่ารักอบอุ่นและใจดีอยู่เสมอค่ะขอขอบคุณกำลังใจและพลังบวกที่ให้กับหนูในทุกๆวันนะคะชีวิตหลังเกษียณหนูขอให้ครูมาลีมีความสุขมากๆและสุขภาพแข็งแรง
ครับสำหรับคุณครูมาลีนะครับ ก็รู้สึกประทับใจตั้งแต่ ช่วงแรกนะครับ ที่มีโอกาสได้มาร่วมทำงานในโรงเรียนธนาคารออมสินนะครับ คุณครูมาลีนะครับ เป็นคนหนึ่งที่ แทบจะไม่ขาดไม่ลา แล้วก็ไม่มาสายนะครับ อยู่กับเด็กตลอดนะครับ ตั้งใจสอนนะครับ แล้วก็มีความทุ่มเทให้กับอ่า คำว่าครูนะครับ เป็นตัวอย่างให้ที่ดีให้กับน้องๆนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ถึงวันที่ครูมาลีนะครับจะได้พักผ่อนนะครับในในวัยจะทำงานนะครับ ได้กลับไปอยู่กับครอบครัวนะครับ ได้ใช้เวลากับกับครอบครัว ก็ขอให้นะครับครูมาลีนะครับ มีความสุขกับชีวิตอิสระหลังการทำงานครับ
สวัสดีค่ะ สำหรับพี่มาลีพลอยทับทิมนะคะ หรือว่าพี่หมูของเรา ประทับใจครั้งแรกก็คือตอนที่ประชุมนะคะ แล้วเราก็แบ่งสรรปันส่วนในเรื่องของงบประมาณกันนะคะ ทำให้รู้ว่าพี่มาลีเป็นคนที่รักษาผลประโยชน์ให้กับเด็กนะคะ แล้วก็พี่มาลีเป็นคนที่ไม่พูดเยอะนะคะ แล้วก็มีความน่ารักนะคะ ยิ้มตลอด พูดเพราะตลอดจนรู้สึกว่าเราเป็นนางยักษ์สำหรับพี่มาลีนะคะ แต่ว่าการทำหรือแสดงออกไปเนี่ยเกิดมาจากการทำงานไม่ได้มีปัญหาในเรื่องส่วนตัวกับพี่มาลีนะคะ แล้วก็รักและก็เคารพพี่มาลี แล้วก็พี่มาลีเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับน้องได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำงาน เรื่องกิริยามารยาทนะคะ หรือว่าความมีน้ำใจนะคะ ถึงแม้ว่าบางงานพี่มาลีไม่สามารถที่จะเข้าลงไปช่วยน้องได้ แต่ก็ส่งน้ำใจให้กับน้องๆอยู่เบื้องหลังมาโดยตลอด ก็หลังจากเกษียณแล้วก็อยากจะให้พี่มาลีดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ เอ่อ ขอให้มีความสุขนะคะ ทั้งกายและใจ แล้วก็คิดทำสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จนะคะ ใช้ชีวิตหลังจากเกษียณให้มีความสุขมากๆค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธัญลักษณ์มิตรกุลนะคะ หนูได้เป็นหนึ่งในตัวแทนของห้องสามทับหนึ่งนะคะ ความรู้สึกที่หนูมีต่อครูมารีนะคะ คือหนูรักครูมารีมากๆ ครูมารีเป็นคนที่ใจดีนะคะ แล้วก็สอนละเอียดแล้วก็สนุกสนานไปด้วยค่ะ หนูรอแบบเรียนกับครูจนหนูแบบได้บวกหนึ่งเยอะมากๆ หนูขอให้ครูมารีสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็มีความสุขมากๆนะคะ
ครับผมก็เด็กชายเทนนี่ศรีอาดีนะครับ ก็ตอนมหนึ่งที่ผมได้เรียนกับครูมารีนะครับ ก็ตอนนั้นผมก็เรียนไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ แต่ว่าครูมารีก็ดีครับ ให้การบ้านเยอะดีเหมือนกันนะครับ ก็ช่วงนั้นก็ลอกเพื่อนบ่อยนะครับ แต่ว่าก็มีความสุขครับที่เรียนกับครูมารีก็เฮฮาดีครับ แล้วก็ขึ้นมสามก็ได้เรียนกับครูมารีอีกครั้งหนึงครับ ก็คือรู้สึกดีครับที่ได้มาเจอกันในตอนมสามครูก็เป็นคนดีนะครับ ก็คือ แกแบบว่าใส่ใจนักเรียนนะครับ ก็คือตามงานผมเวลาผมงานไม่ครบอะไรแบบนี้ครับครับผมครับ
ครูมนลีเป็นครูที่ตลกมากครับ ใจดีสอนดีครับ เวลาอยู่ในคาบก็ชอบทำอะไรติดตลก แล้วก็ต่อจากนี้ผมก็ขอให้ครูมาลีสุขภาพแข็งแรงนะครับขอบคุณครับ
มารีเป็นคนที่เข้า เป็นคนที่สอนเข้าใจค่ะ แล้วก็มีเอ่อให้ความรักกับเด็กค่ะ แล้วก็ท่านเป็นคนที่ มีเมตตาค่ะ เวลาแบบเด็กต้องการความช่วยเหลือเขาก็จะให้ค่ะ แล้วก็เป็นครูที่ มีน้ำใจมากๆค่ะ
มีความสุขมากๆนะคะ ขอให้ครูสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ขอให้หลังเกษียณครูสุขกายสบายใจไม่ต้องคิดมากนะคะ
ขอให้ครูมีความสุขมากๆนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง แข็งแรงมากๆ อย่าเจ็บอย่าป่วยอีกนะคะ
ดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเอ็มออนสวัสดิ์ภักดี มาจากห้องสองทับสองค่ะ วันนี้หนูจะมาบอกครูมารีว่ากลับไปอยู่เพชรบุรีขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุยืนนาน แล้วก็ถ้าว่างๆก็กลับมาเยี่ยมเยียนธนาคารออมสินได้นะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงฟ้าใสอ้อมลุงเป็นตัวแทนที่เคยเรียนจากครูมารีตอนมหนึ่งทับสองหนูขอให้ครูมารีมีความสุขในทุกวันร่ำรวยเงินทองครูมารีเป็นคนที่อยู่ด้วยแล้ว สนุกเฮฮาอาจจะมีมุกหักบ้างแต่ครูมารีก็ดีค่ะหนูขอโทษกับครูมารีหนูเคยทำตัวไม่ดีใส่
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพรดีสมใจ เป็นตัวแทนศิษย์เก่าที่เคยเรียนกับครูมารีค่ะ ช่วงแรกๆที่เข้ามาได้เรียนกับครูมารีก็รู้สึกว่าไม่ค่อยชอบค่ะ เพราะครูเป็นคนที่ขี้บ่นแล้วก็ให้การบ้านเยอะมากๆ แต่พอได้เรียนก็รู้สึกว่าเรียนได้แล้วสนุกค่ะเพราะครูมารีเป็นคนที่ตลก แล้วก็คำพูดที่ติดปากครูมารีมากๆก็คือคำว่ามั่วแล้ว
มารี
ใช่ค่ะคำนี้เป็นคำที่รู้สึกว่าได้ยินแล้วเป็นคำที่ตลกมากๆ ก็ขอให้ครูเกษียณครั้งนี้ขอให้ ครูมารีมีความสุขกับวัยนี้ แล้วก็ขอให้ได้พักผ่อนอย่างสบายใจค่ะ
สวัสดีค่ะหนูเป็นตัวแทนมาจากมสองทับหนึ่งปีที่แล้วหนูได้เรียนอยู่ห้องครูมาลีครูมาลีเป็นคนที่ใจดีมากๆ รักเด็กทุกคน หนูอยากจะขอโทษครูมาลีที่บางทีหนูไม่ค่อยตั้งใจเรียน ส่งงานบ้างไม่ส่งงานบ้าง หนูก็อยากจะขอให้ครูมาลีมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง หลังจากนี้ก็ขอให้พักผ่อนเยอะๆ เพราะว่าครูก็เหนื่อยมามากแล้ว หนูรักครูมาลีมาก สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงสเบอร์สินแสงมาจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองทับหนึ่งค่ะไหนๆครูมาลีก็เกษียณแล้วขอให้ครูมาลีมีความสุขมากร่างกายแข็งแรงครูมาลีเป็นคนน่ารักมากๆเลยค่ะไม่เข้าใจอะไรครูเขาก็สอนตลอด ขอให้ครูเขามีความสุขมากๆเงินทองเยอะๆนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายชัยวัฒน์ผมโย มามาจาก ห้องมสองหนึ่งครับ ปีที่แล้วผมเป็นศิษย์เก่าที่ศิษย์เก่าชั้นของครูมารีครับ ครูมารีชอบเรียกชื่อผมผิดครับ เป็นชัยนันท์ครับ ผมชื่อชัยวัฒน์ผมเป็นโยครับ ครูมารีเป็นคนที่ใจดีมากๆครับ สอนรู้เรื่องมากๆแต่ผมไม่ค่อยตั้งใจเท่าไหร่แต่ครูมารีก็ให้เกียรติผมครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมเด็กชายอัศเดชสิงห์มามาจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองทับสามความในใจของผม ที่อยากจะบอกต่อคุณครูมาลี ผมขอโทษครับที่ผมเถียงครูไม่เข้าข้างครูและชอบกวนครู ผมรู้ครับที่ครูคอยด่าว่าพวกผมเพราะว่าคุณครูรักพวกผมทุกคน สุดท้ายแล้วผมอยากจะบอกครูมาลีว่าพวกผมรักครูนะครับ อยากให้ครูสุขภาพร่างกายแข็งแรง ครูไปอยู่เพชรบุรีแล้วขอให้ครูมีความสุขนะครับขอบคุณครับ
ชื่อเด็กหญิงสิริทิพย์บุญพิทักษ์ค่ะ เป็นตัวแทนจากชั้นมสามทับหนึ่งมาเล่าความรู้สึกตั้งแต่เรียนครูมาลีค่ะ ตอนมหนึ่งนะคะหนูก็ได้อยู่ห้องมหนึ่งทับสองห้องครูมาลีค่ะ ตอนแรกคิดว่าครูมาลีนะคะจะเป็นคนน่ากลัวน่ากลัวแต่พอได้มาเรียนกับครูจริงๆอ่ะครูเป็นคนตลกมากเลยค่ะ สอนเข้าใจด้วยค่ะ แต่ว่าตอนนั้นนะคะ เวลามีคาบว่างทีไรพวกหนูไม่เคยได้ออกไปเลยค่ะครูมาลีก็สอนตลอดเลยค่ะ แต่ว่าครูมาลีนะคะก็สอนเข้าใจมากๆค่ะ เป็นที่ปรึกษาได้ดีมากค่ะก็เป็นคนที่แบบว่าแตกคะแนนง่ายมากค่ะ
สวัสดีครับผมขอให้ครูมาลีมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ ให้มีความสุขมากๆเลยนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับครูมาลีผมชื่อเด็กชายพัชราธรเพชรขาวนะครับ มาจากชั้นม สามทับสองความรู้สึกแรกที่ได้เจอครูครับคิดว่าครูเป็นคนดุครับ แต่พอเล่นเรียนจริงแล้วครูไม่ดุเลยครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะครูมาลีหนูชื่อเด็กหญิงของเด็กเจริญค่ะ เป็นตัวแทนห้องสามทับสองค่ะ หนูอยากให้ขออวยพรให้ครูมาลีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ ขอให้ครูมาลีร่ำร่ำรวยรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะคะ ขอบคุณค่ะ
หนูเด็กหญิงวิสาสุนทรจากชั้นม สามทับสามความรู้สึกที่หนูมีต่อครูมาลีคือครูมาลีเป็นคนที่ใจดีมาก ชอบแจกคะแนนถึงในบางครั้งหนูจะไม่ตั้งใจเรียนสักเท่าไหร่
อยากให้เธอได้ฟัง
หนูก็ขอโทษที่ในบางครั้งหนูไม่ตั้งใจเรียน
ให้เธอได้รู้เช่นกัน
และหนูก็ขอให้ครูมาลีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีความสุขมากๆ
ว่าฉัน รักเธอในทุกเรื่องราว
สวัสดีค่ะนะคะคุณเหมือนนะคะมาจากชั้นสามทับสี่ค่ะความรู้สึกที่จากที่เคยเรียนกับครูมารีนะคะ รู้สึกว่าภายนอกครูมารีเป็นคนที่ดุมาก แต่ว่าพอได้รู้จักครูมารีจริงๆใช่ไหมคะรู้สึกว่าครูมารีเป็นคนที่ใจดีมากเจอข้างนอกคือคุยเล่นด้วยสนุกตลอดค่ะ จากที่เรียนคณิตไม่เก่งพอมาเจอครูมารีรู้สึกว่าเรียนเก่งขึ้นระดับหนึ่งแล้วได้บวกหนึ่งเพิ่มเยอะมากเลยค่ะ
สวัสดีค่ะปิตินัทนะคะ จากที่เคยเรียนกับครูมาลีมาตั้งแต่มหนึ่งหนูรู้สึกว่าตอนมสามครูมาลีเป็นคนที่ใจดีมากเพราะได้เรียนกับหนูกันแต่ตอนมหนึ่งครูมาลีเป็นคนแรกที่ให้เกรดหนึ่งและเกรดสองกับพวกหนูค่ะ
ฉันคงต้องส่งเธอเพียงเท่านี้ แม้อยากจะกอดเธอมาแค่ไหน Goodbye Goodbye ที่รัก ฉันอยากจะเอ่ยทุกคำว่ารัก แต่ติดแค่เพียงว่าเราต้องลา Goodbye Goodbye ลาก่อน Goodbye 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 Goodbye
ได้แต่จดจำวันที่ดีที่มีเธออยู่ในหัวใจ ต่อให้มันจะเจ็บเท่าไรแค่มีเธออยู่ในหัวใจ ก็บาดแผลในไว้ให้ดี ไม่มีวันเลือนหาย แม้ทรมานแค่ไหน ขอแค่ไม่ลืมเธอไปเท่านั้นพอ